ส่วนกรณีนะครับที่มีนายทุนเข้าไปบุกรุกพื้นที่ป่านะครับบนเกาะนาคาน้อยนะครับที่อำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตต้องบอกเลยนะครับว่าพื้นที่นี้ก็เป็นพื้นที่ป่าที่อุดมสมบูรณ์เป็นที่อยู่อาศัยของนกเงือกด้วยนะครับล่าสุดก็เป็นประเด็นขึ้นมาอีกครั้งครับวันนี้ครับมีนักแสดงชื่อดังคุณภูริหิรัญพฤกษ์นะครับก็ไปโพสต์ในอินสตาแกรมส่วนตัวเรียกร้องนะครับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาตรวจสอบในเรื่องนี้หน่อยนะครับโดยคุณภูรินะครับก็ออกมาเรียกร้องครับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปตรวจสอบนะครับหลังมีกลุ่มบุคคลที่อ้างว่าถือครองกรรมสิทธิ์ที่ดินบนเกาะนาคาน้อยนะครับบนหมู่ห้าตำบลป่าคอกอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตซึ่งก็เป็นพื้นที่ป่าอุดมสมบูรณ์นะครับเป็นที่อยู่อาศัยของนกเงือกก็บอกด้วยนะครับว่าวันนี้จะมีกลุ่มที่รับจ้างนะครับจากผู้ที่อ้างว่าถือครองกรรมสิทธิ์ที่ดินเข้าไปถางป่าซึ่งก็อยู่ใกล้เคียงกับที่ดินของครอบครัวหิรัญพฤกษ์นะครับซึ่งจุดนี้เองก็เป็นบริเวณที่เป็นพื้นที่ป่าที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ส่วนในฝั่งของกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า
ค่ะ
ดี เอส ไอ นะครับก็เตรียมส่งเรื่องให้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมก็จะเสนอให้รัฐบาลนะครับออกเป็นคำสั่งตามมาตรา สี่สิบสี่ คุ้มครองพื้นที่คือไม่ต้องการนะครับให้มีคนเข้าไปบุกรุกตัดไม้คาดว่า หนึ่งถึงสอง วันนี้นะครับน่าจะมีความชัดเจนครับ
ค่ะซึ่งกรณีนี้ ดี เอส ไอ ยังไม่ได้เสนอให้กรมที่ดินเพิกถอนเอกสารสิทธิ์นะคะอยู่ระหว่างรอการเสนอเข้าพิจารณาเป็นคดีพิเศษกับคณะกรรมการคดีพิเศษก็เลยทำให้การอ้างกรรมสิทธิ์ถือครองเข้าไปดำเนินการในพื้นที่ได้ค่ะแต่ว่าตอนนี้รายงานบอกว่าทางจังหวัดกำลังยื่นขอเพิกถอนเอกสารสิทธิ์แต่กระบวนการนานหน่อยนะคะหลายขั้นตอนเลยอาจทำให้ล่าช้าในส่วนของการแก้ปัญหาเฉพาะหน้ากรณีที่มีกลุ่มบุคคลพกพาอาวุธเข้าไปในพื้นที่เบื้องต้นคาดการณ์นะคะว่าตำรวจที่รับผิดชอบจะเข้าไปดำเนินการแล้วค่ะแต่พอเรื่องนี้ปรากฏก็มีรายชื่อของนายทุนท่านหนึ่งก็คือคุณชาญวิทย์กิจเลิศสิริวัฒนานะคะที่เป็นเจ้าของบริษัทภูเขาหกลูกเป็นคนซื้อที่ดินบริเวณนี้
ครับ
สี่สิบสอง ล้านบาทด้วยกันไปถามเจ้าตัวเจ้าตัวก็บอกว่าที่ซื้อมาเนี่ยคือซื้อมาจากเจ้าของเดิมนะคะก็อยากจะให้ ดี เอส ไอ เข้าไปตรวจสอบความถูกต้องในเรื่องนี้ด้วยก็ร้องขอความเป็นธรรมค่ะ